สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นสะแบง อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ กำลังสวยงามออกดอกสวยงามมากค่ะ เก็บภาพสวยๆไว้ก่อนกลับกทม ธรรมชาติแห้งหลายค่ะบ้านเฮา อากาศดี มาบ้านหลายมื้อ อากาศเปลี่ยนบ้านเฮาอากาศหนาวค่ะ ต้นสะแบง มาชมมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเพื่อน ที่ทุ่งนาเราเราเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เก็บไว้เบิ่งค่ะ เพราะว่ามันจะบ่มีแล้วเนาะค่ะ ต้นสะแบง ชมกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้บ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อากาศไอ อากาศก็จะออก หนาว พอแต่กลางวันมาก็ออกร้อนค่ะ ต้องปรับสภาพให้ได้ค่ะ ดอกสะแบงสีแดงสดใส อยู่ที่ทุ่งนาของ เราเองเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้พี่นกไร้รังด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ